ให้เสียงพากย์นรกโดย NAM SUNNY
ไม่เอาสิเอาสิ เอ้ยไม่จะแพ้อีกนะ ลงมาดิ
คือชนะแล้วมึงเฮ้ยอะไรนะ
ช่างแม่งแล้วกูเล่นต่อดีกว่า เออก็ได้ก็
เฮ้ยอะไร เพื่อนกู
ไม่เอา ไม่นะช่วยกูด้วย เฮ้ยโอ้มันตายอย่างวะเออ ทำงี้ด้วยนี่
ฮะ
ทำอะไรกัน เออแซ่บว่ะ
สาวสาวสาวจะใส่โอ้สาว
ฮะเสียงอะไร
สาวทอตะวันไปทางแข่งมันนี่มา
เฮ้ย
ช่วยกูด้วยอ่ะ
เสีย
นั่งหน้ากู ฮะ
ชิบหายแล้ว
ใส่ต้องกินในประจำเด็กนะโอ้ไม่นะกูไม่นะเกลียดมากช่วยกูด้วย
มันใจแข็ง
แตกไปเลยกู โอ้ไม่นะติดโอ้
เฮ้ย โอ้ไม่ไม่ใช่พูดว่าบ่เหมือนตัวมันนี่มามาโตดักซะดีๆ
โอ้โหที่อื่นมีให้ลงมันมาลงที่กูตายดีกว่ากูอ่ะ
โอ้
โอ้โหโถกูโอ้โอ้ กำลังคิดว่ากินอะไรบ้า โอ้ไม่เอากูจะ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 
โอ้โหเดี๋ยวเวลาฮีโร่แล้วก็เดี๋ยวเวลาแจ้งระเบิดแล้ว
อะไรวะ
บ๊ายบายไปอยู่กับดาวอังคารนะเพื่อน
โอ้ยน้อง ช่วยกูด้วย
เฮ้ยเจ้าอย่างนี้นะเฮ้ยมันกินไปไหนวะอย่าเจ๊จับได้นะ
เออคิดว่าแค่นี้นะ
โอ้โหโคตรชอบเลย มามามานี่มาไม่มีใครเห็น
ไอ้เหี้ยอย่าอย่า อย่าโคตรแข็งเลย
โอ้น่ากินหัวมานี่หน่อยดิขอกินสักคำโอ้แม่งโอ้ช่วยกูด้วย
ล็อกไปมายิง โอ้ไข่จวนมาใส่กูไม่นะ
ขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ ผมว่าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผม